สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะ เราจะเขียนเข็มชี้น้ำหนักกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ข้อสาม เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนด ข้อแรกนะคะกำหนดให้เงาะหนัก สิบเอ็ด ขีด นิ้วชี้ที่เลขศูนย์ค่ะ นับไปทีละหนึ่งนะคะ ขยับนิ้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็คือเลยเลขหนึ่งมาหนึ่งขีดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบเลยค่ะ เขียนเข็มชี้มาที่ เลยเลขหนึ่งมาหนึ่งขีดนะคะ ก็จะเท่ากับเงาะหนัก สิบเอ็ด ขีด ข้อต่อไปนะคะน่องไก่หนัก สิบเจ็ด ขีด นิ้วชี้ที่เลขศูนย์ค่ะ ขยับมานับทีละหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เลยขีด ใหญ่ๆ ยาวๆมาสองขีดนะคะ ก็จะเป็น สิบเจ็ด ขีด ใช้ไม้บรรทัดลากเลยค่ะ ก็จะได้น่องไก่หนัก สิบเจ็ด ขีด ข้อต่อไป ฟักทองหนัก ยี่สิบ ขีด นิ้วชี้ที่เลขศูนย์ค่ะ นับทีละหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ก็จะตรงกับเลขสองนะคะ เขียนเข็มให้ตรงกับเลขสองเลยค่ะ ชี้ตรงเลขสองนะคะ ก็จะได้ ฟักทองหนัก ยี่สิบ ขีด ข้อต่อไปชมพู่หนัก สิบสาม ขีด นิ้วชี้ที่เลขศูนย์ค่ะ นับทีละหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เลยเลขหนึ่งมาสามขีดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบเลยค่ะ เลยเลขหนึ่งมาสามขีดก็จะได้ ชมพู่หนัก สิบสาม ขีด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการวัดน้ำหนักเป็นขีดโดยการเขียนเข็มชี้น้ำหนัก ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ